ฝันว่าเห็นหนอน คำทำนายฝันแม่นๆตามศาสตร์โบราณ วิเคราะห์คำทำนายฝันในรูปแบบต่างๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และช่วยบอกต่อกันไปด้วยนะคะ มีเลขเด็ดอะไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ฝันว่าเห็นหนอน ความหมายสื่อถึง การมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในอนาคตอันใกล้นี้คุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของคุณและครอบครัว จะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของการเงินรวมไปถึงเรื่องครอบครัว จากที่เคยลำบากท้อแท้และผิดหวัง มีสิ่งไม่ดีเข้ามากระทบจิตใจมากมาย จากนี้ไปทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณคิดจะทำการใดๆก็แล้วแต่ มักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหนุนนำชีวิต ทำให้คุณเดินไปถึงจุดมุ่งหมายได้เร็วขึ้น ฝันว่าเห็นหนอนผีเสื้อ ความหมายของความฝันสื่อถึง ปัญหาและอุปสรรคกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต ทุกอย่างที่กำลังทำอยู่กำลังจะเป็นปัญหา หรือมีอุปสรรคมากมายเข้ามาเป็นตัวขัดขวางชีวิต ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หาทางออกไม่เจอ หมดแรงพลังที่จะก้าวไปต่อ ทุกอย่างดูสับสนและเคว้งคว้างไปหมด แต่ถึงอย่างไรก็ตามปัญหามีทางออกเสมอ เพราะจะมีคนที่เข้าใจเดินเข้ามาในชีวิต มาพร้อมกับความช่วยเหลือทุกหนทาง เขาจะช่วยดึงคุณขึ้นมาจากปัญหาที่โหดร้ายเหล่านี้ ฝันว่าเห็นหนอนชาเขียว ความหมายของความฝันสื่อว่า ความโชคดีกำลังใกล้เข้ามา คุณจะได้รับความโชคดีเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะหนี้สินก้อนใหญ่ที่เคยแบกไว้ หลังจากนี้คุณจะกลายเป็นคนหมดหนี้หมดสิน เพราะโชคลาภเข้ามาหนุนนำชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหวยหรือลอตเตอรี่ คุณก็จะมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ถูกหวยรวยเบอร์ ชีวิตรุ่งโรจน์ไร้สิ่งฉุดรั้งใดๆ ฝันว่าเห็นหนอนขน ความหมายของความฝันสื่อถึง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต อนาคตในวันข้างหน้าของคุณจะเติบโตในทุกด้าน พร้อมทั้งความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิต ทุกอย่างจะเป็นไปตามแบบแผน ที่คุณได้จัดเตรียมเอาไว้อย่างราบรื่น หากคุณเป็นคนที่จิตใจดีคิดดีทำดีอยู่ตลอด ผลของความดีทั้งหลายเหล่านี้ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ดังนั้นอนาคตที่ดีกำลังรอคุณอยู่ ขอเพียงแค่คุณสู้ไม่ถอยและตั้งใจในการใช้ชีวิต เป้าหมายของคุณรออยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม และแล้วก็มาถึงเลขนำโชค ของคนที่ฝันว่าเห็นหนอน เลขเด่นของคุณได้แก่ สอง เก้า สาม ส่วนเลขเด่นสองตัวได้แก่ สาม หก สี่ หนึ่ง เก้า เก้า และเลขเด่นสามตัวได้แก่ สอง ห้า แปด หก สาม สี่ และ หนึ่ง สี่ เจ็ด ก็จบไปแล้วกับคำทำนายฝันของคุณ เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ